สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใช้คำสั่งตัดเส้น Trim นะครับในโปรแกรม Autocad นะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มต้นกันได้เลยครับ เปิดโปรแกรม Autocad มานะครับ ไปที่ New โอเค ของผมจะมี โปรแกรมที่เขียนไว้อยู่ อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเข้าไปใน Open นะครับ จะเขียนไว้ที่ Desktop อ่าเป็นคำสั่งเป็นชื่อ Star นะครับ โอเค ทีนี้เราจะใช้คำสั่งตัดเส้นนะครับ มันจะมีอยู่สองวิธีนะครับ จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ รูปแบบที่หนึ่ง คือเข้าไปเลือกใช้คำสั่งที่ Toolbar นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง จะเลือกสามารถเลือกใช้คำสั่งโดยวิธีการใช้คีย์ลัดนะครับ ทีนี้ผมจะมา สอน จะมาแนะนำทั้งสองวิธีเลยนะครับ เริ่มต้นวิธีที่หนึ่ง จะเป็นวิธี เลือกใช้คำสั่งที่ Toolbar นะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง Trim เป็นคำสั่งที่ใช้ตัดเส้นนะครับอ่าโอเค ก็เดี๋ยวผมจะ Copy รูปดาวนะครับ เป็นเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ได้ได้มองเห็นว่าเป็น ก่อนทำการแก้ไขแล้วก็หลังจากทำการแก้ไขนะครับ โอเค เราจะมีรูปดาวขึ้นมาสองรูปนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มใช้คำสั่ง วิธีที่หนึ่งก็คือ อ ใช้คำสั่งตัดเส้นอยู่ที่แถบของ toolbar นะครับผม โอเค ก็ไปเริ่มกันได้เลยนะครับ สังเกตที่ toolbar นะครับ จะอยู่ในโหมดของ Home นะครับ โหมดของ Home ให้เรามองมาที่ ในส่วนของ Modify นะครับ Modify จะ เห็น คำสั่ง Trim ตัดเส้นจะเป็นรูปกรรไกรนะครับผม จะเป็นรูปกรรไกร อันนี้ให้คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค หลังจากคลิกหนึ่งครั้ง อ่า มันก็จะเกิด อ่า ตรง cursor จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเลือกจุดที่เราจะตัดนะครับ ก็คือจุดที่เราจะตัดก็จะมีภายในนะครับ ภายในนะครับ ภายในนี้ก็คือ เราจะไม่ให้มีเส้นตัดข้างในนี้นะครับ นะครับ เส้นที่เราจะตัดนะครับ อ่า โอเค ก็ทำการคลิกไปที่เส้นที่เราจะตัดนะครับ หนึ่งครั้ง อ่า ตัวนี้ โอเค แล้วก็ตัดอีกเส้นที่เราจะตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตามนี้ครับ โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะครับ กดยืนยันคำสั่งก็คือ อ่า space bar นะครับ อ่า โอเค เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะครับ อ่า ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง อ่า ภาพ ภาพก่อนนะครับ จะเป็นภาพนี้ อ่า ภาพก่อนจะเป็นภาพนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือยังเป็น ยังที่เรายังไม่ได้ตัดเส้นนะครับ ส่วนตัวที่เราตัดเส้นก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้นะครับ โดยวิธีการใช้คำสั่ง คำสั่งจาก อ่า toolbar นะครับ ก็คือตัวที่เป็นรูปกรรไกรนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมา แนะนำวิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีใช้คำสั่งคีย์ลัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา Control Z ก็คือถอยหลังออกไปก่อน อ่า โอเค จะกลับคืนมาเป็นสภาพเหมือนเดิม ก็คือรูปที่หนึ่ง อ่า ผมจะมองซ้ายมือนี่เป็นรูปที่หนึ่งนะครับ ขวามือนี่เป็นรูปที่สอง โอเค เราจะรู้คีย์ลัดได้ยังไง ก็คือวิธีการก็คือให้เราไปที่ Home นะครับ อืม ไปที่ Home ไปที่เดิมนี่แหละครับ ไปที่คำสั่ง กรรไกรนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่า ให้เราชี้เมาส์ค้างไว้นะครับ ตัวคำสั่ง Trim แนะนำส่วนมากจะเป็นสองตัวอักษรหน้านะครับ อ่า ครับผมจะเป็นสองตัวอักษรหน้าหรือว่า อ่า บางเว็บไซต์เขาก็จะเขียนไว้ว่าคำสั่งคีย์ลัดหรือว่าในหนังสือเรียนเขียนแบบนะครับ คำสั่งคีย์ลัดก็จะมีเขียนไว้ก็คือ อ่า ส่วนของตัวตัดเส้นเนี่ยคำสั่งของมันก็คือเป็นสองตัวหน้าคือตัว T นะครับ อ่า ตัว T กับตัว R นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลองใช้คำสั่ง อ่า ให้สังเกตดูตรง อ่า ตรงคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ อ่า คำสั่งจะขึ้น อ่า T R อ๋อ นี่ครับ ที อาร์ ขึ้นครับ ที่ที่พี่เพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อ่า พอเรากด ที อาร์ คีย์ลัดครับ มันจะขึ้นตัวนี้นะครับ อ่า จะขึ้นเป็นรูปนี้ก็คือให้เพื่อนๆกด backspace ได้เลย เพราะว่ามันเป็นคำสั่งแรกของครับผม อ่า กด space bar ปุ๊บ อ่า นี่ก็แปลว่าเราเลือกไปแล้ว ทีนี้เราจะมากด อ่า เหมือนวิธีแรก เราจะมาเลือกเส้นออกนะครับ อ่า เคอร์เซอร์ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เราจะมาเลือกเส้นออกนะครับ อ่า ก็เหมือนวิธีที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเลือกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า อ่า โอเค ขั้นตอนที่สอง วิธีที่สอง ก็คือใช้คำสั่งคีย์ลัดนะครับ อันนี้ก็เสร็จ แล้วก็ยืนยันคำสั่งกด space bar หนึ่งครั้ง อ่า อันนี้ก็เป็นการใช้คำสั่งตัดเส้นทั้งสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการเลือกใช้คำสั่งจาก toolbar นะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ วิธีที่สองก็คือการเลือกใช้คำสั่งจากคีย์ลัดนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่ออาจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าต้องการอยากให้ผมเขียนแบบตัวไหนหรือว่าใช้คำสั่งตัวไหน สามารถคอมเมนต์กันมาเพิ่มเติมในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ